วันนี้พีคสุด ฝนตกหนักลมแรง ฝนตกข้ามคืน บ่าย ค่ำ ดึกวันนี้ 14 ตุลาคม 2568 อิทธิพลคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก มวลอากาศเย็น ร่องมรสุมและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนมากในบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่ง